วัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการนำเสนอการใช้โปรแกรม Dev C++ โดยการเขียนภาษา C เบื้องต้นมาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนการทำคำสั่ง do while กันคำสั่ง do while คือการสั่งการทำซ้ำในกรณีที่มีเงื่อนไขเป็นจริง ถ้าไม่เป็นจริงก็โปรแกรมจะไม่ทำการแสดงผลนะคะ เริ่มที่ เปิดหน้าโปรแกรมขึ้นมานะคะ ไปที่ไฟล์ค่ะ ไปที่ new แล้วเลือก source file นะคะ เพื่อทำการเรียกคำสั่งพื้นฐานนั่นก็คือ sharp include ค่ะ แล้วก็ตามด้วย stdio.h ค่ะ เรียกคำสั่ง void main ค่ะ แล้วก็ทำการเรียกคำสั่ง void main ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บเปิดปิดค่ะ ตามด้วยปีกกาเปิดและปิดนะคะ เพื่อเรียกคำสั่ง printf ขึ้นมาค่ะ printf ค่ะ ค่ะ แล้วก็ใช้คำสั่ง int นะคะ ในการเก็บเลขจำนวนเต็มค่ะ int เราจะกำหนดให้ตัว i เป็น ตัวแปรในการเก็บจำนวนเต็มของเราค่ะ คำสั่ง do นี่คือเราจะทำการสั่งให้โปรแกรมนี้ทำการทำซ้ำนะคะ แล้วเริ่มที่ต่อมาก็จะเป็นคำสั่ง while นะคะ กำหนด printf ก่อนค่ะ เพื่อให้มีการแสดงผลหน้าจอออกมานะคะ โดยการกำหนด %d นะคะ ให้ i เก็บอยู่ใน %d ค่ะ แล้วปิดด้วย semicolon ค่ะ ต่อมาเป็น i บวกบวกนะคะ แล้วก็ตามด้วย i เท่ากับ i บวก 1 ค่ะ ต่อมาบรรทัดต่อมานะคะ บรรทัดต่อมาเราจะใช้คำสั่ง while นะคะ คำสั่ง while นี้คือเราจะกำหนดให้ i มากกว่าเท่ากับ 10 นะคะ เพื่อให้โปรแกรมของเรานี้ อ่านค่าเฉพาะเลข1ถึง10 เท่านั้นค่ะ ถ้าเกินจำนวน1ถึง10 โปรแกรมก็จะไม่รันตัวเลขออกมาค่ะ ปิดด้วยเซมิโคลอนค่ะ แล้วปิดด้วยคำสั่ง getch เพื่อหยุดการทำงานค่ะ getch วงเล็บเปิดปิดด้วยนะคะ แล้วตามด้วยเซมิโคลอนค่ะ แล้วต่อมาก็จะทำการ compile and run ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนชื่อแล้วก็นามสกุลนะคะ แล้วนามสกุลของเราก็จะต้องเปลี่ยนเป็น source file.c ค่ะ แล้วทำการ save ค่ะ อันนี้โปรแกรมเรารันไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราลืมใส่คอมมาตรงนี้นะคะ เราก็ทำการใส่คอมมาลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ทำการ compile and run เลยค่ะ นี่ค่ะ โปรแกรมของเราก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่คือการนับเลขจำนวน1ถึง10 ค่ะ โดยเราทำการเริ่มนับจาก1ถึง10 ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ